วันครบรอบของมาดามเม้าท์นะคะ ก็ขอให้มาดามเม้าท์นะคะ ทั้งคนในองค์กรแล้วก็ลูกเพจมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพกายและใจแข็งแรงเสมอค่ะ แล้วก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้อยู่ไปกันทุกๆปีเลย ขอให้เพจมาดามเม้าท์นะคะ มีข่าวทันท่วงทีทันเหตุการณ์ทุกข่าวเลย แล้วก็ขอให้มี FC เนี่ยติดตามเพจมากๆ ยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะคะ
ครับผมก็ต้องขออวยพรให้กับเพจมาดามเม้าท์นะคะครบรอบ 5 ปีแล้วตอนนี้ก็เป็นเด็กน่ารักนะคะกำลังจะเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับก็อยากให้เป็นเพจที่ผู้คนติดตามเยอะๆนะครับยอดไลค์เยอะๆนะครับแล้วก็อยู่ทำข่าวกับพวกเราไปนานๆนะครับ